สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้จะพาทุกท่านมา ไหว้ศาลนะครับไหว้ศาลหลักเมือง กันทรารมย์นะครับ นี่คือศาลหลักเมือง อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ศาลหลักเมืองอำเภอกันทรารมย์นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมเมชยมงคล ภูมิเทวาสกุณากโรมิ เอตัสสาบุกาเวนะสัพพสิทธิภวันตุเม นะครับก็คือคาถาไหว้ ศาลหลักเมืองกันทรารมย์นะครับสาธุ สาธุสาธุสาธุ ศาลหลักเมืองอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ ก็ตั้งอยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น น่าจะเป็นโรงเรียนอะไรสักอย่างนะครับคุณผู้ชมครับมี มังกรนะครับรถมังกรจอดอยู่นะครับ นี่คือศาลหลักเมืองอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ